สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน หยุดวันเสาร์อาทิตย์นี้คิดถึงจังเลย ไหนใครมาส่งงานแล้วบ้างคะ ยกมือให้ดูหน่อยเร็ว
หนูก็ส่ง
โอ้โห
ที่พักในมือวันนี้เลยค่ะ
โอเค
อันภาษา30 คำ
ทุกคนก็มาส่งกันเกือบจะครบแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรานะจะมาเฉลย ข้อสอบกันใช่ไหมที่เราทำกันไปในครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ เป็นการบ้านแต่ว่ายังไม่ได้เฉลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยกันนะคะ ทบทวนกันก่อน เราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่ใดเอ่ย
แม่เกา แม่โก
<laughs> เก่งมาก แม่เกิลนะคะ แม่เกิล มีตัวอะไร มีพยัญชนะตัวใดเป็นตัวสะกดคะ แม่เกิล
วอแหวนค่ะ
มีวอแหวนเป็นตัวสะกด มีตัวอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ เก่งมากเลย ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเรานะคะจะมาเฉลยกันก่อนนะ วันนี้ยังไม่ต้องอ่านหนังสือนะคะ ทุกคนเอาหนังสือขึ้นมา หนังสือ หนังสือ หนังสือ
คุณครูคะ
ค่ะ เปิดหนังสือหน้าที่ 54 ค่ะ เปิดหนังสือหน้าที่ 54 ขึ้นมา เอาหนังสือภาษาไทยนะคะ เปิดหน้าที่ 54 เลย เปิดหน้าที่ 54 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้อแรกเลย อันนี้เป็นการบ้านนะคะของสัปดาห์ที่แล้วนะ วันนี้เราจะมาเฉลยกันนะคะในชั่วโมง
ขอหน้าที่เท่าไหร่นะคะ
54 ค่ะ 54 กับ 55 นะคะ 54 กับ 55 ติดกันเลย 10 ข้อ 10 ข้อ ค่ะ ทำแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยพร้อมกันค่ะ อย่าลืมปิดไมค์นะ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มข้อที่ 1 กันเลย ไปอย่างรวดเร็ว เราจะได้ขึ้นมาตราตัวใหม่กันนะคะ วันนี้ คุณครูเริ่มเลยนะ คุณครูจะเปิดหน้าใหญ่นะคะ จอใหญ่นะ ข้อที่ 1 นะคะ ถามว่า ข้อที่ 1 นะคะ คำใดอยู่ในมาตราแม่เกิล ข้อที่ 1 อ่าว ข้อที่ 2 อ้าย ข้อที่ 3 อ้าง ตอบอะไรคะ
ข้อที่หนึ่งค่ะ
ตอบข้อที่ ที่หนึ่งค่ะถูกต้องอ่าวนะคะอ่าวนะอ่ะ อ่าวนี่อยู่ในมาตราแม่เกิลเพราะว่ามีวอแหวนเป็นตัว อะไรคะ
สะกด
เป็นตัวสะกดส่วนข้อ2อ้ายมียอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ อะไรเอ่ย แม่ เกยค่ะจำได้ไหมเนี่ย แล้วงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่
ครับ กง
กงค่ะเก่งมากเก่งมากมาข้อที่2คำในข้อใดไม่ใช่คำในมาตราเกิล ข้อที่1นะคะแพรวพราวข้อที่2ค้นคว้าข้อที่3ข้าวเหนียวคำไหนคะไม่ใช่ไม่ใช่นะ ข้อที่2ใช่ไหม เก่งมากเพราะว่า คำที่1เนี่ยก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกดทั้งสองคำเลย
สะกดมีเป็นแม่กอกา
คำที่สองนะคะมีแม่กลกับแม่กอกานะคะเป็นตัวสะกดนะเพราะฉะนั้นข้อ2ไม่ใช่นะคะ อันนี้นะ เหมือนกัน ข้อใดอันนี้ข้อ3นะคะข้อที่3ข้อใดคือคำในมาตราเกิลที่เป็นชื่อของพืช ชื่อของพืชนะ ข้อที่1มันแก้วกับแห้ว ข้อที่2ไข่เจียวกับเกี๊ยว ข้อที่3ค้างคาวกับแมว ตอบอะไรดีคะ
ข้อที่หนึ่งครับ
ข้อที่1แล้วไข่เจียวกับเกี๊ยวนี่เป็นชื่ออะไรคะ
ของกินค่ะ
ของกินหรืออา หาร แล้วข้อที่3นะคะ ค้างคาวกับแมวเป็นอะไรคะ เป็นชื่อสัตว์นะคะ เก่งมาก ข้อที่4นะคะคำในข้อใดมีตัวสะกดเรียงลำดับเหมือนกับคำว่า เรื่อง ราว บอกถามก่อนว่าเรื่องเนี่ยอยู่ในมาตราแม่อะไรคะงองูเป็นตัวสะกด
แม่กง
เก่งมากแม่กงค่ะแล้วราวล่ะราว
อยู่ในมาตราแโก
เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะอยู่ในมาตราแม่กงกับมาตราแม่ เกิล ข้อที่1นะคะคำว่าหนุ่มสาว ข้อที่2ร่างกาย ข้อที่3คล่องแคล่วตอบอันไหนคะ
ข้อที่สาม
ข้อที่3เพราะว่าคล่องนี่ก็อยู่ในมาตราแม่
เพราะว่ามี แม่
กง กับแม่เกิลส่วนคำอื่นๆหนุ่มสาวนี่อยู่ในมาตราแม่ไหนคะหนุ่ม มอม้าเป็นตัวสะกด
กลมครับ
แม่กลมแล้วสาวล่ะ
แม่โกครับ
แม่เกิลเพราะวอแหวนเป็นตัวสะกดแล้วคำว่าร่างกายล่ะคะ
แม่กงครับ
แม่กงกับแม่ ยอยักษ์เป็นตัวสะกด
เกยครับ
แม่เกยเก่งมากข้อนี้นะคะข้อที่4ตอบ3ข้อที่5นะคะ เติมคำในมาตราเกิล คำใดในประโยคจึงจะถูกต้อง คุณยายตำน้ำพริกใส่กุ้งแห้งเติมน้ำตาลและบีบมะนาวให้มี
รสเปรี้ยว
มันมีรสข้อที่1นะคะรสชาติ ข้อที่2รสเปรี้ยวข้อที่3รสอร่อยต้องเป็นมาตราแม่เกิลด้วยนะทุกคน
ข้อที่สองครับ
รสอะไรดีนะ
รสเปรี้ยวครับรสเปรี้ยว
รสเปรี้ยวถูกต้องค่ะเก่งมากเลยอันนี้นะคะรสเปรี้ยวก็คือมะนาวเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วบีบมะนาวมะนาวนี่มันมีรสอะไรอ่ะ
เปรี้ยว
มะนาวมีรสเปรี้ยว นี่นะคะส่วนรสชาติเนี่ยจะอยู่ในมาตราแม่กดนะแล้วก็คำว่าอร่อยเนี่ยยอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ อะไรคะยอยักษ์เป็นตัวสะกด
แม่เกย
แม่เกยเก่งมากค่ะ ข้อ6เลยข้อ6นะคะ ชื่อ การแสดงดนตรีไทยข้อใด ที่มีคำในมาตราเกิล ข้อที่1เป่าขลุ่ย ข้อที่2ตีกลองยาว ข้อที่3สีซออู้ตอบอะไรคะ
หนูตอบตั้งนานแล้วหนูก็เสร็จแล้ว
ตอบข้อ
ที่สอง
2ค่ะตีกลองยาวนะเพราะว่าคำว่า ยาวเนี่ยอยู่ในมาตราแม่ เกิลส่วน ข้อที่7นะคะ ประโยคใดมีคำในมาตราเกิลมากที่สุด ข้อที่
ประโยชน์ใดมีคำ
1เขานอนดึกมากจึงง่วงนอนและหาวตลอดเวลา
ข้อที่สามครับ
ข้อที่ 1 นี้มีมาตราแม่เกิลกี่คำ
โอ้คุณครูมันคำเดียว
คำเดียวเก่งมาก ข้อที่ 2 ข้อที่2นะคะ
คุณครูเลือกข้อที่สาม
นกเขาแมวและเหยี่ยว มีตาไวข้อที่2นี้มีมาตราแม่เกิลกี่คำคะ
สองคำ
2 คำนะคะ ข้อที่3นะ ชาวนาใช้เคียวเกี่ยวข้าวข้อนี้มีกี่คำคะ
สี่คำครับ สามคำ
1 2 3 4ข้อนี้มี4คำ เขาถามว่ามากที่สุดเราต้องตอบข้อ1 2 หรือ3คะ
สามครับ
เก่งมากค่ะ3ค่ะ ข้อที่8นะคะ นี่นะ ข้อที่8นะคะ ข้อใดคือคำในมาตราเกิลที่เป็นชื่อของนก
ข้อหนึ่งครับ
ข้
ข้อหนึ่งครับ
อที่
ข้อหนึ่งครับ
1 นะคะ ข้ออันนี้ตอบ1นะคะ แต้วแล้วนะคะ เป็นชื่อนก เขียวเสวยเป็นชื่อมะม่วง มะเหมี่ยวเป็นชื่อชมพู่นะคะ เอามาข้อที่9นะคะ ประโยคนี้มีคำในมาตราเกิลกี่คำ
คำครับสามคำครับสี่คำครับ
มีคนบอก3บางคนบอก4
สี่คำครับ
อันนี้1คำนี้1 2 3แล้วก็4ค่ะข้อนี้นะคะ ข้อที่9ตอบ
สี่คำ
4คำค่ะ เก่งมาก นี้ตอบ4คำนะคะ
กุมัน
มีคำว่าแจ๋ว ผิว ขาว แล้วก็ดาวนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายนะ มาตรากง มาตรากลม มาตราเกย และมาตราเกิลมีลักษณะใดเหมือนกัน ข้อที่1 ทุกมาตราไม่มีตัวสะกด
ทุกมาตรา
ทุกมาตรามีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดหลายตัว 3 นะคะ ทุกมาตรามีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดตัวเดียว
ทุกมาตรา มี พยัญชนะ ต้นที่เป็นตัวสะกด ตัวเดียวครับ ข้อที่สามครับ
ตอบข้อที่
ข้อที่สาม
3นะคะ เก่งมาก ทุกมาตราเนี่ยที่ว่ามาเนี่ย มีพยัญชนะนะคะเป็นตัวสะกด เพียงตัวเดียวนะคะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียว
ครูครับ ครู
นี่นะคะ มาตรากงก็มีอะไรเป็นตัวสะกดคะมาตรากง
มามาครับ
ฮะ
มามาครับ
กงนะคะ กง กง
งองูครับ
งองู กลมอะคะ กลม
กลม ม้า
มอหมา เกยอะคะ เกย
ยอยักษ์ครับ
ยอยักษ์ เกิล
วอแหว
วอแหวน
น
เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะ ตอบว่าทั้ง ทุกมาตราที่ว่ามาเนี่ย มีพยัญชนะนะคะ ที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียว ก็คือ มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนั่นเองนะคะ เด็กๆ นี่นะ อ่ะ ก็ครบหมดแล้วนะคะ อ่ะ ทุกคนปิดไมค์เร็ว
เดี๋ยวปิดครับ วันนี้เขียนตามคำบอกไหมครับ
วันนี้เขียนตามคำบอกไหม วันนี้ไม่เขียนค่ะ อ่ะ วันนี้นะเราจะขึ้น มาตราตัวใหม่กัน อะไรนะ
เขียนตามคำบอกครับ
อย่าเขียนตามคำบอก เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้มีเกมให้เล่นเล่นเกมไหมอ่ะ
มันเยอะเกิน
เล่นเกมไหมอ่ะ
เกินเวลาแล้วครับ
ฮะ
ไอยินบอกว่า ดีนะไม่ได้เขียนวันที่ ไอยินมา
อ๋อ อ๋อ เพราะว่าบางคนเขียนวันที่ไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เขียนวันที่กันไปแล้วใช่ไหมคะ
ดีนะหนูไม่ได้เขียน
<laughs> ดีนะหนูไม่ได้เขียนนะ บางคนก็หนูเขียนไปแล้วใช่ไหมคะ เขียนวันที่กันไปแล้วใช่ไหม อ่ะ ทุกคน งั้นวันนี้เขียนตามคำบอกกันเนาะ อ่ะ เขียนตามคำบอกค่ะ10คำนะคะตั้งแต่มาตราแม่ กอกาเลยมาตราแม่กอกา อ้าวเขียนเลย1 ถึง 10นะ ตั้งแต่มาตราแม่กอกานะคะ แม่มีเราวันนี้เราจะเขียนมาตราแม่กอกามาตรากลมมาตรากลมมาตราเกยแล้วก็มาตราเกล5มาตรานะคะ10คำค่ะ
คุณครูครับ
ว่ายังไงคะ ไม่มี เสียงอะไรแว่วๆ1 ถึง 10ค่ะ เสร็จยังคะ1 ถึง 10
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะ
1 ถึง 10แล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะ เอาเริ่มคำที่1เลยนะ
เริ่มเลยครับ
โอเคเริ่มเลยคำแรกคำว่า
ยังไม่เสร็จครับ
คำแรกคำว่า ตะแกรง ตะแกรง ตะแกรง
อะไรนะคะ
ตะแกรง ตะแกรงแกรง ครูกระดกลิ้นสุดแล้วนะ ตะแกรงนะคะตะแกรง คำที่สอง คำที่หนึ่งนะคะตะแกรง ตะแกรง คำที่สองนะคะคำว่า ตำลึง ตำลึงข้อที่สองนะคะตำลึง ตำลึง ข้อที่หนึ่งตะแกรง ข้อที่สองตำลึง ข้อที่สาม
คุณครูครับ คำที่สองว่าอะไรเหรอครับ
ตำลึง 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 คำที่สามคำว่า บุรี บุรี
คำที่สองครับ
ตำลึงค่ะคำที่หนึ่งตะแกรงคำที่สองตำลึง
มาค่ะ
คำที่สามบุรีค่ะ
คำที่สี่นะครับ
อะไรนะคะ
คำที่สามอะไรเหรอครับ
บุรี คำที่สี่คำที่สี่เลยนะ คำที่สี่คำว่า จระเข้ จระเข้ จ
คำที่สี่
ระเข้ เอาเลยนะคะ
คำที่สองอะค่ะ
ตำลึงตำลึง ตำลึง
ค่ะคำที่สามค่ะ
ครูจะไล่ให้ใหม่แต่คำแรกนะคะคำที่หนึ่งตะแกรงคำที่สองตำลึงคำที่สามบุรี คำที่สี่จระเข้ จระเข้ คำที่ห้านะคะคำว่า ออมสิน ออมสิน ออมสิน
คุณครูครับข้อที่ห้าอะไร
ข้อที่ห้าออมสินค่ะออมสิน ออมสิน
ข้อสามครับ
บุรีค่ะบุรี คำที่ เอาคำที่หนึ่งเริ่มใหม่แต่คำที่หนึ่งนะฟังก่อนทุกคนหยุดฟัง
โอ้ยไป
นิธิกรคะอย่าเป่าลมใส่ไม้นะ
คำที่ห้าเหรอครับ
ออมสินค่ะออมสินเอาฟังนะคะเดี๋ยวครูจะไล่ให้ใหม่ตั้งแต่คำที่หนึ่งนะ คำที่หนึ่งตะแกรง คำที่สองตำลึง คำที่สามบุรี คำที่สี่จระเข้ คำที่ห้าออมสิน
ไม่ฟังเลย
คำที่หกคำว่า
ว่า
มอมแมมมอมแมม มอมแมมมอมแมมมอมแมม
ปั๊มแมมหรอ
ใช่ค่ะคำที่หกมอมแมมค่ะมอมแมม
คำที่ห้าครับ
คำที่ห้าออมสินค่ะออมสิน คำที่หกมอมแมมนะ คำที่เจ็ด
คุณครูคะคำที่หกคำว่าอะไรคะ
คำที่อะไรนะคะ
คำที่หกคำว่าอะไรเหรอคะ
มอมแมมค่ะมอมแมม คำที่เจ็ดนะคะคำว่า หลายหลาก ไม่เอาเอาไปแล้วเอาไปแล้วค่ะ คำว่า รอยประ รอยประ
ครูแล้วคำที่เจ็ดล่ะคะ
คำที่เจ็ดรอยประค่ะรอยประรอยประ
ครูส้มคะคำที่ กระดกลิ้นไหมคะ
กระดกค่ะกระดกค่ะ
เจ็ด
คำที่เจ็ดรอยประ คำที่แปดนะคะคำว่า ปล่อยประ ปล่อยประ ไม่เหมือนกันนะ
ที่แปดเหรอครับ
ปล่อยประ
ลอย
ปล่อยประ
คำที่เก้าค่ะคำที่เก้า
คำที่เก้าดาวเรือง ดาวเรืองเก้านะคะ คำสุดท้ายนะคะ คำว่า ตะหลิว ตะหลิว นี่คุณครู คำที่เก้าดาวเรืองคำที่10ตะหลิว คำว่าตะหลิวเนี่ยคุณครูเคยให้คัดไปนะใครเขียนมาผิดนะโดนแน่
คำที่หนึ่งเหรอคะ
อะไรนะคะ
คำที่สองค่ะ ที่หนึ่งนะคะ
อ้าวครูฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะต้องพูดทีละคนนะคะไม่งั้นไม่รู้เรื่องค่ะ
ส้มครับข้อ7อะไรนะคะ
อ้าวเดี๋ยวคุณครูจะไล่ให้ฟังใหม่นะคะตั้งแต่1ถึง10นะคะนักเรียนปิดไมค์ก่อนนะ ไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวคุณครูไล่ให้ฟังใหม่ คำที่1ตะแกรง ตะแกรงข้อที่1นะคะ ข้อที่2คำว่า
คุณครูครับคำที่10คำว่าอะไรหรอ
ตำลึง ฟังค่ะคุณครูไล่อยู่ค่ะคำที่2นะคะตำลึง คำที่3บุหรี่ คำที่4จระเข้ คำที่5ออมสิน คำที่6มอมแมม คำที่7รอยประ คำที่8ปล่อยประ คำที่9ดาวเรือง คำที่10ตะหลิว คำที่10ตะหลิว ครบ10คำแล้วแต่เราจะไม่เฉลยกันในตอนนี้จะไปเฉลยในคาบการบ้านนะคะเพราะตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ข้อ10 คือ อะไร ข้อ10คืออะไรครับ
อะไรนะคะ
ข้อ10คืออะไรนะครับ
คะ
คำที่10คำว่าอะไรเหรอคะ
ตะหลิวค่ะตะหลิว
เดี๋ยว
ตะหลิว10คำนะคะตะหลิว เขียนครบ10คำหรือยังคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเขียนนะ1นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในคาบการบ้านนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในคาบการบ้านนะ โอเคไหมคะ โอเคไหมทุกคน โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะโอเคค่ะ เขียนเสร็จกันหรือยังคะ10คำ เขียนเสร็จไหมคะไหนใครเสร็จแล้วบ้าง10คำ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันในคาบการบ้านนะคะแต่ว่าคาบต่อไปเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษปกติแล้วเราจะเรียนติดกันเลยใช่ไหมภาษาไทยกับคาบการบ้านใช่ไหมคะเราจะเรียนติดกันเลยใช่ไหม แต่วันนี้มี
ตารางใหม่
ใช่แต่วันนี้ตารางใหม่นะคะ อ้าว
อันนี้ตาราง
คุณครูขวัญมาแล้ว นักเรียนอ่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคาบการบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ